ค่ะ วันนี้เราก็มาดูการแต่งประโยคคำถามนะคะโดยใช้คำขึ้นต้นว่า WH นะคะก็มาแต่งใน present simple tense นะคะก็วันนี้เรามาดูตัวอย่าง 2 ประโยคนะคะประโยคแรกเราจะขึ้นต้นด้วย WH ที่เป็น what นะคะถ้าขึ้นต้นด้วย what เราจะถามอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือwhat ก็คือมีความหมายว่าอะไรนะคะเราก็จะถามว่าคุณเรียนเวลาอะไรนะคะ เราจะใช้ WH เป็น what นะคะขึ้นต้นด้วย what นะคะก็คือ แล้วก็ตามด้วยเวลาที่เราถามนะคะ time แล้วก็ do นะคะแล้วก็ you นะคะแล้วก็ study นะคะก็คือ What time do you study? คุณเรียนเวลาอะไรนะคะทีนี้เราก็มาดูการตอบนะคะถ้าเขาถามเราเราก็ตอบว่าเป็น I study